กดไลค์
คลิปนี้มาแนะนำวิธีการตัดวิดีโอนะคะ
กดแชร์
อย่างง่ายๆเลยค่ะ
กดติดตาม
เมื่อเราติดตั้งแอป kinemaster นะคะในระบบ Android ค่ะ
อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เราสามารถดาวน์โหลดได้จาก Play Store นะคะ เมื่อเราติดตั้งแล้วเปิดขึ้นมาเราจะเห็นหน้าจอนี้นะคะ ซึ่งทางด้านขวานะคะ เราจะเห็นเป็นสี่เหลี่ยมนั่นคือโปรเจกต์ค่ะ เป็นโปรเจกต์เก่าๆที่เราเคยทำไว้ ถ้าใครที่ไม่เคยมีโปรเจกต์ตรงนี้ก็จะเป็นว่างนะคะ ว่างอยู่ แต่ตอนในที่นี้มีโปรเจกต์ที่เคยทำไว้ ซึ่งเราสามารถที่จะเอามาแก้ไขใหม่ได้ค่ะ ด้วยการกดเข้าไปนะคะ เห็นไหมคะ เราก็สามารถที่จะแก้ไขหรือว่า play ดูได้ค่ะ แต่ในที่นี้เราจะสร้างโปรเจกต์ใหม่นะคะ เราก็กดเข้าไปตรงตัวบวกค่ะ เพื่อที่จะสร้างโปรเจกต์ใหม่นะคะ เมื่อกดเข้ามาแล้วเราจะเห็นว่ามีขนาดให้เราเลือกนะคะ สิบหกต่อเก้า ซึ่งจะเป็นแนวนอน ส่วนใหญ่จะเป็นแพลตฟอร์มของ YouTube ค่ะ ถ้าเราตัดต่อวิดีโอขึ้น YouTube นะคะ เราก็ควรจะต้องใช้เป็น สิบหกต่อเก้า เพราะว่าเมื่อแสดงผลออกมาจะเต็มจอนะคะ แล้วก็สัดส่วน เก้าต่อสิบหก ซึ่งเป็นแนวตั้งและ หนึ่งต่อหนึ่ง อันนี้คือน่าจะเหมาะสำหรับสัดส่วนที่เป็นของแพลตฟอร์ม Facebook แล้วก็ ไอ จี นะคะ ตอนนี้เราจะมาลองเลือกเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง กันค่ะ เห็นไหมคะ เลือกต่อหนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่งแล้ว เมื่อเลือก หนึ่งต่อหนึ่ง เข้ามาเสร็จแล้วนะคะ เราจะเห็นว่าด้านซ้ายนะคะที่เป็นฟันเฟืองค่ะ ลองกดเข้าไปค่ะ เป็นการตั้งค่า Fade in Fade out ของวิดีโอแล้วก็ Audio นะคะ แต่ในที่นี้เราจะมาตัดวิดีโอกันค่ะ ตรงกลางก็คือ Project View ค่ะ ในส่วนที่เราจะทำงานด้วยนะคะ เป็นพื้นที่ของส่วนที่เราจะทำงานด้วย และด้านล่างก็คือ Timeline ค่ะ ซึ่งเป็นเส้นสีแดงนะคะ เป็นเส้นเส้นบอกเวลานะคะว่าตอนณตอนนี้เฟรมนี้อยู่ในช่วงเวลาไหนนะคะ ซึ่งจะบอกเป็นวินาที เป็นนาทีก็ได้ แล้วแต่วิดีโอของเราจะมีความยาวเท่าไหร่นะคะ ส่วนด้านบนนะคะก็จะเป็น Media View ค่ะ ซึ่งเราจะสามารถใช้คำสั่งใน Media View นี้ได้นะคะ ในตอนนี้เราจะนำวิดีโอเข้ามาเพื่อทำการตัดต่อค่ะ เรากดเข้าไปตรง Media นะคะ ซึ่ง Media ในที่นี้จะหมายถึง Media หลักค่ะ และเราก็มาเลือกตรง Background ค่ะ มี Background สีให้เราเลือกเยอะแยะมากมายนะคะ ในที่นี้เป็นตัวอย่างเราจะเลือกมาสีดำค่ะ เพื่อเป็นตัวอย่างเห็นไหมคะ Background เข้ามาด้านล่างแล้ว เห็นไหมคะ Background เข้ามาด้านล่างแล้ว แล้วก็ติ๊กถูกเข้าไป ตรง Background ด้านล่างนี้นะคะ เราสามารถจะขยับเขยื้อนมาได้ค่ะ ขยับมาได้นะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะขยายก็ได้นะคะ ขยาย background ตรงนี้ เห็นไหมคะ เราสามารถขยายด้วยการแตะเข้าไปให้เป็นสีเหลือง กรอบสีเหลืองขึ้นมาค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็มีเวลาขึ้นมาที่ สี่ วินาทีจุดห้าศูนย์ศูนย์ค่ะ เป็นเศษส่วนนะคะ เราก็มาดูว่าวิดีโอที่เราเอาเข้ามาเนี่ย จะมีความยาวเท่าไหร่นะคะ เรานำวิดีโอเข้ามาเลยค่ะ แต่วิดีโอที่เข้ามาตรงนี้นะคะ จะเป็นในรูปแบบของ layer ค่ะ คือวิดีโอที่มาซ้อนอีกชั้นหนึ่งนะคะ กดเข้าไปตรง layer ค่ะ เมื่อกดเข้ามาที่ layer นะคะ เราจะเห็นมีคำว่า media เหมือนกัน แต่ media ในที่นี้คือ media ที่เป็น layer นะคะ ไม่ใช่ media หลักค่ะ แล้วก็ effect effect ก็คือ เอฟเฟกต์ต่างๆ ที่เราจะสามารถเอาเข้ามาเพื่อจะประกอบในวิดีโอให้น่าสนใจนะคะ ส่วน Overlay นะคะ ก็จะเป็นพวกสติกเกอร์นั่นเองค่ะ และตัวอักษรนะคะ ตัวอักษรก็เป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะพิมพ์เป็นตัวอักษรพิมพ์เข้าไปค่ะ Handwriting ก็คือการใช้มือวาดนะคะ ในที่นี้เราก็เลือกเข้าไปที่ Media ค่ะ Media นะคะ เพื่อที่จะเลือกไฟล์วิดีโอมาค่ะ ในรูปแบบของ layer นะคะ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ เราก็เลือกไฟล์วิดีโอที่เราต้องการค่ะ สมมติว่าเลือกมาหนึ่งไฟล์ค่ะ แล้วก็ติ๊กถูกไปนะคะ จะเห็นไหมคะว่าด้านล่างไฟล์จะมาหยุดอยู่แค่ความยาวนะคะของ media หลักค่ะ อยู่ที่ สี่ วินาทีนะคะ ตรงนี้เราสามารถยืดได้ค่ะ เราก็แตะเข้าไปนะคะ ให้เป็นกรอบสีเหลืองขึ้นมาแล้วเราก็สามารถที่จะยืด media หลักนะคะ ขึ้นมาให้เท่ากับความยาวของวิดีโอซึ่งเป็น layer ค่ะ แล้วก็ติ๊กถูกไป แล้วก็ลอง play ดูค่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะมาขึ้นทาง
แต่ทีนี้เราก็มีไฟล์วิดีโอเข้ามานะคะ แต่ว่าเห็นไหมคะว่าภาพของวิดีโอเนี่ยไม่เต็มจอค่ะ เราก็สามารถทำได้ด้วยการแตะเข้าไปค่ะ เราจะขยายแบบนี้ก็ได้นะคะ ยืดยืดใช้การนิ้วนี่แหละค่ะ จิ้มยืดหดเข้าไปได้นะคะ หรือไม่อีกอย่างหนึ่งก็คือเรามาใช้คำสั่งที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมค่ะ ตรงข้างๆกับกรรไกรนะคะ กดเข้าไปค่ะ เห็นไหมคะ เป็นการแบ่งหน้าจอ เราสามารถใช้เมนูคำสั่งตรงนี้ได้ เช่นตัวแรกเราจะทำให้เต็มจออัตโนมัตินะคะ ก็กดเข้าไปค่ะ เห็นไหมคะ เต็มจออัตโนมัติ หรือจะเอาครึ่งหนึ่ง ครึ่งบน ครึ่งล่าง ครึ่งซ้าย ครึ่งขวา ส่วนใครที่ต้องการแบ่งหน้าจอแบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเพิ่มเป็นตัวอักษรหรือว่าเพิ่มเป็นไฟล์รูปภาพประกอบเข้ามา หรือเป็นวิดีโออีกอันหนึ่งเข้ามาก็ได้เหมือนกันค่ะ แต่ในที่นี้นะคะ เราจะมาเลือกตัวนี้ค่ะ เต็มจอ แล้วเราก็เราเมื่อเลือกเต็มจอนะคะ เราก็สามารถจะขยับได้นะคะ ขยับได้เหมือนกันค่ะ ในที่นี้เราได้วิดีโอที่เต็มจอแล้วนะคะ ก็ติ๊กเครื่องหมายถูกไปค่ะ เสร็จแล้วทีนี้มาลองดูนะคะ วิดีโอเต็มจอมาแล้ว
ตอนนี้เรากำลังจะมาขึ้น
ค่ะ คราวนี้เราจะมาตัดกันค่ะ วิดีโอที่เราต้องการตัดนะคะ เราก็ลองเลือกเลยค่ะ ว่าเราต้องการตัดช่วงไหนนะคะ
ตอนนี้เรากำลังจะมาขึ้นทาง ไปโดยสายยามาโนเตะไลน์ไปชิบูย่า
เอาอยู่ตรงนี้นะคะ เราต้องการที่จะตัดวิดีโอตรงนี้นะคะ เราก็กดเข้าไปค่ะ ให้เป็นกรอบสีเหลืองขึ้นมาเหมือนเดิมค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็เลือกตรงกรรไกรได้เลยค่ะ เลือกที่กรรไกรเห็นไหมคะ จะมีเมนูคำสั่ง ขึ้นมาอีกให้เราเลือกเป็นเมนูย่อยนะคะ เมื่อเรากดที่กรรไกรแล้วเลือกตรง คำสั่งเมนูย่อยได้เลยค่ะ จะมีตัดไปทางซ้าย ตัดไปทางขวาของหัวอ่าน แยกที่หัวอ่าน แล้วถ้าสมมติว่า เราต้องการที่จะแยกวิดีโอนี้ออกนะคะ เราก็เลือกไปที่แยกที่หัวอ่านค่ะ ติ๊กถูกด้วยนะคะ ตอนนี้จะเห็นว่าวิดีโอจะมีอยู่สองก้อนนะคะ วิดีโอที่หนึ่งแล้วก็วิดีโอที่สองแยกกันแล้วค่ะ นี่นะคะ ถ้าเราไม่ต้องการวิดีโอที่หนึ่งเนี่ย เราก็กดเข้าไป แล้วเราก็สามารถที่จะลบที่ถังขยะได้ค่ะ สมมติว่าเราไม่อยากให้มันเริ่มต้นตรงนี้นะคะ เราก็ลบไป นี่คือการตัดด้านหัวนะคะ แล้วเราก็มาแตะค้างไว้ค่ะ ที่วิดีโอที่สองนะคะ ก้อนที่สองที่เราตัดเมื่อกี้ แล้วเราก็ลากมาค่ะ ใช้นิ้วลากมาได้ค่ะ ลากมาให้เป็นจุดเริ่มต้นแทน เห็นไหมคะ นี่ก็มาเริ่มต้นตรงนี้แล้ว ทีนี้ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการที่จะ ดึงวิดีโอที่เราลบไปแล้วกลับมาเนี่ยทำยังไง เราก็สามารถทำได้ค่ะด้วยการกดตรง undo นะคะ กดที่ undo เห็นไหมคะ เราก็ กดตรง undo ค่ะ วิดีโอก็กลับคืนมาเหมือนเดิม เห็นไหมคะ ตรงนี้เนาะ ต่อไป เมื่อเราต้องการที่จะตัดตรงท้าย เราก็สามารถทำได้ค่ะ สมมติว่าตรงนี้เราไม่ต้องการใช่ไหมคะ เราก็กดเข้าไปให้เป็นสีเหลืองค่ะ แล้วก็ใช้กรรไกรเหมือนเดิม แต่คราวนี้เราจะมาเลือกตัดไปทางขวาของหัวอ่านค่ะ เห็นไหมคะ วิดีโอก็หายไปแล้ว เราก็สามารถที่จะ ทำการตัด พื้นผิวตรงนี้ออกได้เหมือนกันค่ะสำหรับมีเดียหลักนะคะ ก็กรรไกรเหมือนกันค่ะ ตัดไปได้เหมือนกัน ตัดไปทางขวาได้เหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้ทั้งวิดีโอก็จะ เท่ากันแล้วค่ะ ทั้งมีเดียหลักแล้วก็ layer นะคะ เป็น ลักษณะที่เท่ากัน เราถ้าเราต้องการที่จะ ตัดอีกก็สามารถทำได้นะคะ เราก็เลือกจังหวะที่เราต้องการ อย่างเช่นตอนนี้เราต้องการที่จะตัดตรงนี้เราก็ แตะเข้าไปให้เป็นกรอบสีเหลืองขึ้นค่ะ แล้วก็ ตัดได้ค่ะ จะตัดทิ้งปัด จะตัดไปทางซ้าย หมายความว่าตัดไปทางซ้ายคือตัดทิ้งไปนะคะ แล้วก็ตัดไปทางขวาก็ตัดทิ้ง หรือว่าจะแยกออกมาอีกก็ได้ค่ะ ในที่นี้เราลองแยกออกมาอีกนะ เห็นไหมคะ ตอนนี้เราก็จะมีวิดีโออยู่สามช่วงนะคะ หนึ่ง สอง สาม เห็นไหมคะ นี่คือการตัดต่อวิดีโอนะคะ เมื่อเราตัดวิดีโอนะคะออกมาเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราต้องการที่จะแคปหน้าจอนะคะ เราก็สามารถทำได้ เมื่อเราต้องการแคปหน้าจอนี้ เราก็ให้หน้าจอนี้แสดงขึ้นมานะคะ แล้วเราก็กดที่รูปสี่เหลี่ยมด้านซ้ายค่ะ เห็นไหมคะ มันจะมีเมนูว่าจับภาพและบันทึก จับภาพและเพิ่มเป็นคลิป จับภาพและเพิ่มเป็น layer ถ้าจับภาพและบันทึกก็คือการแคปหน้าจอนั่นเอง มันก็จะไปอยู่ในโฟลเดอร์ Capture ค่ะ เราสามารถดึงภาพนั้นออกมาใช้ได้ ลองดูค่ะ จับภาพและบันทึกเห็นไหมคะ ตอนนี้ก็บันทึกลงไปแล้ว คราวนี้เรามาลองดูว่าจับภาพและเพิ่มเป็นคลิปค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะเด้งขึ้นมานี่คือจับภาพและเพิ่มเป็นคลิป อันนี้เราไม่เอาเราก็ลบทิ้งไปค่ะ ทีนี้เรามาลองดูอีกอันหนึ่ง จับภาพและเพิ่มเป็น layer ค่ะ เห็นไหมคะ จับภาพแล้วก็จะเพิ่มเป็น layer ข้างล่างขึ้นมาอีกค่ะ ตรงนี้เราก็ย่อขยายขึ้นมาได้อีกเหมือนกันนะคะ เรามาลองดูกันค่ะ สมมุติว่าเราจับภาพเป็น layer นะคะ แล้วเรามาเล่นดู
ตอนนี้เรากำลังจะมาขึ้นทาง
คอยดูนะคะภาพที่เป็น layer จะปรากฏขึ้นค่ะเห็นไหม
ไป โดยสายยามาโนเตะไลน์ไปชิบูย่า
อ่าเป็นภาพที่เป็น layer ปรากฏขึ้น แล้วก็กลับมาเป็นเฟรมปกติค่ะ นี่นะคะ คือเมนูของคำสั่งต่างๆ ซึ่งเราสามารถที่จะใช้ได้นะคะ ตอนนี้เราลบออกไปก่อน เมื่อเราได้ภาพมาแล้วคราวนี้เราจะใส่เพลงประกอบค่ะ เราก็สามารถทำได้นะคะ ด้วยการเลือกเข้าไปที่ Audio ค่ะ เราก็จะเข้ามาใน Audio Browser นะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะเลือกเพลงได้ค่ะ กดเข้าไปตรง Asset เพลงค่ะ ในนี้จะมีทั้งเพลงที่เราดาวน์โหลดแล้ว และยังไม่ได้ดาวน์โหลดมานะคะ ในที่นี้มันมีเพลงที่ดาวน์โหลดมาแล้ว เราสามารถที่จะลองฟังก่อนก็ได้ค่ะ เปิดเข้าไป เพื่อลองฟังนะคะ ถ้าเราไม่ชอบเพลงนี้เราก็ลองฟังเพลงอื่นๆต่อไปได้ค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะได้เพลงนี้นะคะ เราก็กดตรงบวกค่ะ คราวนี้จะเห็นว่ามีเพลงเข้ามาแล้วค่ะ ข้างล่างนะคะ กดตรงเครื่องหมายถูกไปค่ะ ตอนนี้เพลงก็เข้ามาแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ที่เป็นกรอบสีเหลือง นั่นคือเสียงเพลงนะคะ ลองฟังดูค่ะ เล่นเพลงได้ค่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะมาขึ้นทาง
คราวนี้มีเพลงเข้ามาแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะตัดได้เหมือนกันค่ะ สมมติว่าเราอยากให้เพลงเล่นมาถึงท่อนนี้นะคะ เราก็ตัดเหมือนกันค่ะ ใช้คำสั่งกรรไกรค่ะ กดเข้าไปที่กรรไกรนะคะ แล้วก็จะตัดทิ้งหรือตัดแยกก็ได้ค่ะ จะตัดด้านซ้ายด้านขวา จะตัดแยกได้หมดค่ะ ในที่นี้เราจะตัดตรงนี้ด้านขวาทิ้งไปนะคะ เพื่อที่อาจจะอยากได้เพลงใหม่เข้ามาค่ะ ก็กดไปค่ะ เห็นไหมคะ เพลงหายไปละ เพลงด้านขวาก็หายไปแล้วค่ะ คราวนี้นะคะเราอยากจะเพิ่มหรือว่าลดเสียงเพลงก็ได้ค่ะ เห็นไหมคะ กดเข้าไป กดเข้าไปที่เพลงนะคะ แล้วเลือกไปตรงลำโพงค่ะ เราสามารถเพิ่มได้นะคะ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพื่อให้ดังขึ้นนะคะ สามารถเพิ่มได้ค่ะ แล้วเราก็กดถูกไปค่ะ ในตอนนี้เราก็มีทั้งไฟล์วิดีโอและเสียงเพลงค่ะ ลองเพลย์ดูได้เลยค่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะมาขึ้นทาง ไปโดยสายยามาโนเตะไลน์ไปชิบูย่า
เห็นไหมคะพอช่วงนี้ที่เราตัดทิ้งไปเพลงก็ไม่มีแล้วค่ะ เพลงก็ทิ้งไปหมดแล้ว ตรงนี้เราก็สามารถที่จะพากย์เสียงเข้าไปได้อีกนะคะ พากย์เสียงในการกดตรงเครื่องหมายลำโพงค่ะ แล้วก็พากย์เสียงเข้าไปได้นะคะ หรือว่าเราต้องการที่จะเพิ่มลูกเล่นนะคะ เราก็กดเข้าไปอีก แล้วเราก็ใส่เป็นตัวอักษรก็ได้ค่ะ กดตรงตัวอักษรนะคะ แล้วก็พิมพ์ไปได้เลยค่ะ สมมติว่าเราจะพิมพ์เป็นตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างเราก็พิมพ์ไปค่ะ ตัวอย่าง เสร็จแล้วก็ตกลงไปค่ะ จะเห็นว่ามีตัวอักษรขึ้นใช่ไหมคะ ตรงนี้แล้วแต่นะคะว่าใครต้องการที่จะพิมพ์อะไรไปได้ คราวนี้เราอยากจะให้ตัวอักษรเนี่ยเปลี่ยนสีก็สามารถทำได้ค่ะ กดเข้าไปนะคะ เปลี่ยนเป็นสีแดงก็ได้ค่ะ เห็นชัดๆ เห็นไหมคะ เปลี่ยนเป็นสีแดง หรือว่าอยากจะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง อ่ะ เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนได้หมดค่ะ แล้วเราก็จะย่อขยายได้นะคะ ส่วนตรงนี้เราอยากให้ตัวอักษรแสดงขึ้นมาในลักษณะไหนนั่นคือแอนิเมชันนะคะ เป็นภาพเคลื่อนไหว เพื่อให้ตัวอักษรแสดงออกมา จะให้ป๊อปขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้ค่ะ หรือค่อยๆโผล่ขึ้นมาก็ได้นะคะ ในที่นี้เราก็สามารถตั้งเวลาได้ค่ะว่าจะให้ขึ้นมาเร็วหรือว่าช้าขนาดไหนนะคะ ลองดูค่ะ อันนี้คือเร็วสุดนะคะ ให้ป๊อปขึ้นมา เห็นไหมคะ เร็วขึ้นค่ะ เมื่อเราได้อย่างนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็กดตรงถูกไปค่ะ ตอนนี้นะคะ มาลองดูว่าตัวอักษรจะโผล่ขึ้นมาไหมคะ เพลย์ค่ะ มีทั้งเพลงด้วยนะคะ
ตอนนี้เรากำลังจะมาขึ้นทางไป
ตัวอักษรขึ้นมาแล้วนะคะ
โดยสายยามาโนเตะไลน์ไปชิบูย่า
นี่คือการใส่เอฟเฟกต์เพื่อให้วิดีโอน่าสนใจขึ้นนะคะ ตอนนี้เราจะมา Export ไฟล์ค่ะ หรือว่าแปลงไฟล์วิดีโอที่เราได้ทำการตัดต่อเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเห็นว่าหน้าจอนี้จะมีตัวเลือกให้เราเลือกอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอช ดี เจ็ดสองศูนย์ หรือว่า Full เอช ดี นะคะ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ หรือว่า คิว เอช ดี หนึ่งสี่สี่ศูนย์ ซึ่งตัวเลขตรงนี้จะไม่เหมือนกันนะคะ ในแต่ละเครื่องค่ะ ตอนนี้เราจะเลือกเป็น เอช ดี เจ็ดสองศูนย์ พี นะคะ ส่วนตรงนี้เราจะเลือกเฟรมเป็น ยี่สิบห้า ค่ะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ คือการปรับปรับ bitrate นะคะ ว่าจะให้คมชัดมากขนาดไหนนะคะ ตรงนี้เราจะเอากลางๆไว้ก่อนค่ะ ในที่นี้เราก็กด Export เลยค่ะ ตอนนี้เครื่องก็กำลังแปลงไฟล์ค่ะ แปลงไฟล์เพื่อให้เราได้นำไปใช้ตามแพลตฟอร์มที่เราต้องการได้